รีวิว ASUS ROG Strix Scar 17 ที่สุดของเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับ Intel Core i เก้า Gen สิบสอง แรงสุด ท็อปสุดในรุ่น ดีไซน์สุดล้ำ อาร์ จี บี สุดเฟี้ยว จอใหญ่ สิบเจ็ด นิ้ว ครบจบในเครื่องนี้เลย เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ตัวผมเองนั้นเฝ้ารอคอยการมาของ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง นะครับ บน Gaming Laptop อยากจะรู้ประสิทธิภาพของเขาเหลือเกินว่าจะเล่นเกมได้ดีแค่ไหน แล้ววันนี้นะครับดีใจสุดๆเลย เพราะว่าทาง Intel ประเทศไทยนะครับ ได้ทำการส่ง Gaming Laptop รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีขุมพลัง Intel Gen สิบสอง อยู่ภายในนะครับ นี่คือ ASUS ROG Strix Scar สิบเจ็ด ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Intel Gen สิบสอง โดยตัวนี้นะครับเลือกใช้ ซี พี ยู Intel Core i เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เรียกว่าตัวท็อปตัวสุดในรุ่นเลยโอ้โห เพราะฉะนั้น Gaming Laptop เครื่องนี้นะครับทรงพลังสุดๆ โหดสุดๆ ไปรีวิวกัน เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ASUS ROG Strix Scar สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับว่าความสวยงามในการดีไซน์ของเขานั้นทำได้ดีแค่ไหนนะครับ อันดับแรกพูดเรื่องสีก่อน ตัวนี้นะครับชื่อสีของเขาคือ Off Black นะครับ เป็นสีดำที่ดำไม่สนิท อ่า ถ้าเราแปลคำว่า Off Black นะครับ มันจะแปลว่าดำด้านก็ได้ หรือดำไม่สนิท ซึ่งมันจะทำให้ออกเทาๆดำๆ แล้วก็ดูบึกบึนดูดุดันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยของ ASUS ในตระกูล อาร์ โอ จี Strix Scar นะครับ ก็คือไฟ อาร์ จี บี ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไฟ อาร์ จี บี ที่โลโก้ของ อาร์ โอ จี ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ตรงใต้ฐานเครื่องก็จะมีไฟ อาร์ จี บี เดินยาวมาจนสุดระยะนี่เลยนะครับ สวยงามเพื่อให้ได้บรรยากาศในการเล่นเกมสุด ๆ นะครับ หรือแม้กระทั่งใต้ขอบจอนะฮะเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้ก็ยังมีไฟ อาร์ จี บี อีกด้วยนะครับ ทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยไฟ อาร์ จี บี มันจะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศให้มันดูมีความเป็น gaming มากยิ่งขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขามานะครับ เขาทำมา สอง ปีแล้ว นั่นก็คือการพาดลายเฉียงมาบนหน้าคีย์บอร์ดเลย แล้วตัว body เครื่องนะครับ ฝั่งที่พาดเฉียงลงมา เขาจะทำเป็นวัสดุโปร่งใส หรือที่เรียกว่า see through อันนี้เนี่ยทำให้ดีไซน์มันดูมีอะไรขึ้นมาเยอะขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถมองทะลุลงไปได้ทำให้เห็นเส้นสายลวดลายต่างๆ บนแผงวงจรในเครื่องนะครับ ดูแล้วมันดูล้ำดีนะฮะ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังเครื่องตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ครับ มุมมุมตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า อาร์ โอ จี Armor Cap ครับ เป็นแผ่นที่เราสามารถปรับแต่งได้ ในกล่องที่ให้มากับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เขาจะมีตัว Armor Cap ตัวนี้มาให้ถึง สาม สี คุณสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ มีสีดำใส ๆ แบบ See Through นะครับ เข้ากับตัวเครื่องเลย แล้วก็สีเทาแบบนี้ แล้วก็ถ้าคุณไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ก็เนียนเรียบเนียนไปกับเครื่องเลย อันนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นเสริมที่เขาทำมาให้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ตัวคีย์บอร์ดของเครื่องนะครับ เป็น Backlit Chiclet Keyboard นะครับ ซึ่งมีระยะห่างของปุ่ม มีขนาดของปุ่มนะครับ แล้วก็น้ำหนักในการกดเนี่ยกำลังดีมากๆเลย แถมตัวคีย์บอร์ดยังมีไฟ อาร์ จี บี ด้วย ซึ่งเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบ per key เลย ก็คือ หนึ่ง ปุ่มคีย์มีไฟ อาร์ จี บี หนึ่ง ดวงนะครับ เท่าที่ทดสอบการใช้คีย์บอร์ดดูนะครับ ค้นพบว่าน้ำหนักกดของแต่ละปุ่มเนี่ยดีมากๆนะครับกำลังดีเลยให้feeling ในการเล่นเกมดีมาก แต่ไม่มีเสียงดังเลยเออเล่นเกมตอนกลางคืนเนี่ยไม่โดนแม่บ่นอย่างแน่นอน <laughs> แล้วน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ก็ สองจุดเก้า กิโลกรัมมาตรฐานแล็ปท็อปเกมมิ่งครับ หน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ อัตราส่วน สิบหก ต่อ เก้า เป็นจอ ไอ พี เอส แบบ Anti Glare นะครับ ก็คือลดแสงสะท้อนนี่แบบนี้เลยนะฮะ ตัวจอเนี่ยมีความละเอียด ทู เค นะครับ เป็น W Quad เอช ดี แล้วเป็นจอแบบ gaming ก็เลยต้องมีสเปคจอที่ค่อนข้างสูงนะครับ Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ Response Time สาม millisec แล้วก็แสดงสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม และรองรับ Adaptive Sync ด้วยครับ มาดูเรื่องของสเปคกันครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า ASUS ROG Strix Scar 17 ตัวนี้นะครับ เลือกใช้ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง ตัว Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุด ตัวแรงสุดในเจนนี้แล้วนะครับ อยากจะอธิบายสักนิดหนึ่งว่า Intel Gen สิบสอง เนี่ยเขามีวิธีการทำงานอย่างไรถึงได้มีทีเด็ดขนาดนี้ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread ซึ่งทาง Intel เนี่ยได้ทำการจัด สิบสี่ core ตัวนี้แบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง คือ P core หรือ Performance Core นั่นเองนะครับ เป็น core ที่มีประสิทธิภาพสูง มีพลังการประมวลผลสูงมาก เวลาเราเล่นเกมเนี่ย คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราไม่ได้ใช้ core หลาย ๆ core นะครับ การเล่นเกมเนี่ยมันจะใช้ core จาก ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบ Single Thread เพราะฉะนั้น ซี พี ยู จะต้องส่ง core ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดมารันเกมตัวนั้น ซึ่งก็คือ P core ตัวนี้นี่เองนะครับ มีประสิทธิภาพสูงเพียงพอที่จะรัน core ได้ แต่เราไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว เราเป็น multitasking เราทำอย่างอื่นเยอะมาก เรา stream ไปด้วย เราแชทไปด้วยผ่าน Discord เพราะฉะนั้น Intel จึงบอกว่าเราต้องมี core อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า E-core ครับ หรือ Efficiency Core E-core ตัวนี้นะครับ จะเป็นแกนขนาดเล็กอย่างในรุ่นนี้นะฮะเขาจะมี P-core หก แกน แล้วก็มี E-core อีก แปด แกน รวมทั้งหมดเป็น สิบสี่ แกน E-core ตัวนี้จะเป็น core ขนาดเล็กที่จะสามารถรับงานอื่นๆได้อย่างหลากหลาย แล้วก็สลับการทำงานได้นะครับ แถมยังกินไฟน้อยอีกด้วยนะครับ แต่ E-core นี่ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ คือถ้าเทียบแล้วเนี่ย E-core เนี่ยแรงพอๆกับ Intel Gen สิบ เลย <laughs> ประสิทธิภาพดีมีจำนวนเยอะด้วยนะครับ ทีนี้เวลางานเข้ามาเป็น multitasking ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน มันจะต้องมีหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการจัดสรรว่าจะให้ core ซี พี ยู ชนิดไหนไปทำงานแบบไหน สิ่งนั้น Intel เรียกว่า Thread Director ครับ Thread Director เป็นเหมือนคนคอยสั่งงานนะครับ คนคอยคุมทั้งหมดว่า อ้าว เกมมาเหรอโอ้ยพลังประมวลสูงสุด เอา P-core ไป run เกมอ่าในขณะที่ run เกมไปด้วย อ้าว เจ้าของเล่นเกม stream ไปด้วยฮ่าถ้าเราส่ง P-core ไป stream นะครับ เดี๋ยวจะกินกำลัง P-core เราต้องเปลี่ยนเป็น E-core ไปรับงาน stream แทน แล้วแชทไปด้วยใช่ไหม โอ้โอเค เปิด Discord มาเลย เดี๋ยวเอา E-core ที่เหลืออยู่ไป run ตัวแชทแทน Discord พอทำแบบนี้แล้วนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมไม่ตกลงเลย ผมมีภาพเปรียบเทียบภาพหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าถ้าเราเล่นเกมอย่างเดียวอ่านะฮะเปอร์เซ็นต์ของ ซี พี ยู จะประมาณนี้ frame rate ที่เราได้ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราเล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วย แล้วเราใช้ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง เราจะสามารถใช้ E-core นะครับมารับหน้าที่อื่นๆ ซึ่งมันจะไม่ไปรบกวนการทำงานของ P-core ที่ run เกมอยู่เลย จะสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์ของ ซี พี ยู สูงขึ้น แต่ frame rate ในเกมไม่ตกลงเลย เรียกว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมไม่ลดลงเลย ในขณะที่สามารถทำงานอื่นๆได้ด้วย ซึ่งทาง Intel บอกว่าอย่างเนี้ยไม่เรียกว่า Multitask แล้วนะครับ เรียกว่า Mega Task เลย นอกเหนือจากการเล่นเกมนะครับ ตัว ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง ตัวนี้ข้างในยังมีชุดการทำงานของ เอ ไอ อยู่ด้วย ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกม คุณเอาไปประมวลผลอย่างอื่น คุณไปทำงานอย่างอื่นนะครับ ตัว เอ ไอ ก็ช่วยให้ตัว ซี พี ยู นั้นประมวลผลได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ แล้วก็จัดสรรการทำงานระหว่าง P-core กับ E-core ดีมากๆเลย Intel บอกว่าจำนวน core เนี่ยใน ซี พี ยู นะครับ มีเยอะดีก็จริง แต่ถ้าคุณมี core เยอะๆ แล้วคุณไม่มีคนคอยจัดการ core ได้อย่างเหมาะสมรับกับปริมาณงานนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ ต่อให้คุณมี core เยอะแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอาวุธลับของ Intel ก็คือ Thread Director ตัวนี้นั่นเองนะครับ สามารถจัดการกับ core ได้อย่างเหมาะสม แล้วมี core สองชนิด มี E-core มี P-core รับงานหนักงานเบาๆ แยกย้ายกันทำจัดตารางงานได้อย่างเหมาะสม นี่แหละครับคือทีเด็ดของ Intel Gen สิบสอง มาดูสเปคกันต่อครับ การ์ดจอที่ใช้ในโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ คือ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ มี Memory Graphic แปด กิก RAM เป็น RAM ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย นะครับจำนวน สามสิบสอง กิก แล้วก็ Storage นะครับ เป็น SSD ขนาด หนึ่ง เทราไบต์เป็น NVMe PCI Express สี่จุดศูนย์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความเร็วในการอ่านนะครับระดับ หกพันสี่ร้อย เมก และความเร็วในการเขียนในระดับ ห้าพัน เมก เลยทีเดียว แบตเตอรี่ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เก้าสิบ วัตต์อาวนะครับ แล้วก็ bundle Windows สิบเอ็ด Home Edition มาให้ด้วย มาทดสอบการเล่นเกมกันครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยเกม Overwatch ก่อนนะครับ เข้าไปตั้งค่าเกมก่อนเลยนี่นะฮะ เราจะตั้งค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ ทู เค นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะ เลือกตัวนี้เลยละเอียดสูงสุดเลย ส่วน Graphic Quality เราก็จะเลือกเป็นระดับยายปิกเลยนี่ เพราะว่าใช้เรียกว่า Epic จะดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ <laughs> นะฮะ อ่ะ ไปเล่น Overwatch กันครับ
Now entering the temple. Prepare your defenses. Select your hero.
อ่าเลือกตัวละครกันก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นตัวตัวไหนดีตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกันมอยร่า <laughs> นะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะ ฝีมืออาจจะไกลๆหน่อยนะครับอ่ะลองไปดูครับ
Science will reveal the truth.
อ๋อลืมบอกไปครับ ผมเปิด Mux Switch ด้วยนะครับ ASUS ROG Strix Scar สิบเจ็ด ตัวนี้สามารถเปิด Mux Switch ได้ด้วย Mux Switch คือความสามารถในการที่เราจะ bypass ให้ระบบเนี่ยไปใช้การ์ดจอแยกโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้พลังประมวลผลกราฟิกเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมมากๆนะครับ งานนี้ก็คือรีดประสิทธิภาพสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ ไปดูกัน
Feel the healing beat. Five, four, three, two, one.
My will made
Attackers
อ่าเข้าเกมไปแล้วครับ
real.
นี่ ตัวมอยล่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย support นะครับ เราก็จะคอยตามช่วยเหลือเพื่อนนะครับ คอยฮิวเพื่อน อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหข้าศึกบุกมาถึงหน้าบ้านแล้วครับ ยิงก็เลยอุดเข้าไปเลยอุดมาเลยฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนนี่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 ตัวใหญ่สู้เข้าไปดิเดินเข้าไปดิดันอุ้ยนะฮะตอนนี้ ซี พี ยู Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ เอช นะครับวิ่งอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองชิลมากเลยโอ้โหพลังประมวลผลนี่เหลือเฟือจริงๆนะฮะ frame rate นะจังหวะบวกบวกนี่อาจจะร้อยต้นๆนะครับแต่ถ้าจังหวะถอยห่างมานิดนึงนี่ร้อยสามสิบกว่าเฟรมสบายๆนะครับเรียกว่าพลังเหลือเฟือ frame rate ลื่นไหลชิลๆมากๆเลยโอ้โหสุดยอด ในขณะที่เล่นเกมเนี่ยผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับเท่ากับว่าผมเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ stream ไปด้วยเพราะว่าผมเปิด โอ บี เอส แต่ใช้วิธีบันทึกหน้าจอเพื่อเอามาตัดต่อให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นว่า multitasking หรือว่า mega tasking ที่ Core ไอ เก้า Gen สิบสอง ทำได้เนี่ยเหลือเฟือจริงๆครับพลัง ซี พี ยู เนี่ยกินไปแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองโอ้โหชิวๆมากๆนะครับแล้วก็จังหวะบวกในเกมเนี่ย frame rate ถึงจะตกลงมายังไงแต่ก็ยังไหวอยู่ยังเหลือเฟืออยู่เยอะจริงๆไม่ต้องห่วงเลย <laughs>
Surrender to my will. To my will. This was the expected.
เกมที่สองเราเปลี่ยนไปเป็นเกมที่มีกราฟิกโหดๆเลยนะครับเอา Battlefield ห้า แล้วกันนี่นะฮะไปตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับเข้ามาตั้งค่าวิดีโอนะครับเราจะเลือกความละเอียดเป็น ทู เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะละเอียดสุดเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตั้งค่ากราฟิกกันนะครับเข้าไปที่ Advanced นะครับแล้วก็เลือกเปิด Enable DirectX สิบสอง นะครับอันนี้ on เรียบร้อย Restart เรียบร้อยแล้วก็ลงมาปรับกราฟิก Quality นะครับเลือกเป็น Ultra เลยนะครับเอาสูงสุดเลยโอ้โหนะฮะอ่ะไปไปเข้าเกมกัน ผมเลือกความยากเป็นมีเดียมนะ <laughs> ฝีมือไม่ค่อยดี ไปที่นอร์เวย์ครับนี่นะฮะเดี๋ยวโดดล่มลงมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทรัพยากรและ frame rate ของจริงจะเริ่มต้นนะหลังจากที่เราลงพื้น ฟ้าบชึบนี่ รายงานสภาพนะครับตอนนี้ ซี พี ยู รันอยู่ที่ สาม สิบเก้า สี่สิบเอ็ด สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆอ้าวเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วโอ้โหนี่นี่ฮะ Battlefield ห้า นี่มี Ray Tracing ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแสงสีและ เอฟเฟกต์ Particle ต่างๆ เขาจะสมจริงมากๆนะครับ แล้วก็กินทรัพยากรมากๆเลย ในระดับเกมทั่วๆไปโน้ตบุ๊ก gaming ที่แบบสเปคดีๆเลยนะครับ ในระดับ Ultra ของ Battlefield ห้า เนี่ย หกสิบ เฟรมยังยากนะครับ แต่ตัวนี้ Core ไอ เก้า Gen สิบสอง ครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เฟรมครับ ลื่นๆ ชิลๆ แล้วดูดิ ประกายหิมะนะครับ ประกายไฟที่หลุดออกมาเนี่ย โอ้โห Ray Tracing ทำงานแบบเต็มที่ อุณหภูมิยังชิลๆอยู่เลยครับ เจ็ดสิบ กว่าองศานะฮะ โอ้โห เรียกว่าสบายๆครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะลองไปฉากอื่นที่มันสว่างๆ อันนี้เป็นฉากกลางคืนนะ มันก็ออกจากมืดๆหน่อย แต่มันจะได้เอฟเฟกต์พวก Ray Tracing พวกแสงดีนะครับ
In every condition known, using weapons we had never dreamed of. But death is death, no matter where you are. And suffering.
มาฉากลิเบียเลยครับนี่ ฉากนี้จะเป็นฉากรถถังนะครับ การยิงต่อสู้ด้วยรถถังนี่ดู ray tracing ครับ ดูแสงและเงาที่อยู่บนตัวรถถังสิ โอ้โห สวยงามจริงๆนะฮะ ฉากนี้เราก็จะยิงปืนใหญ่ใส่รถถังคู่ต่อสู้กันนะครับ มาแล้วครับ อัดเข้าไปเลยนี่แน่ โอ้โห โอ้ยไม่โดนไม่โดน อันนี้มันมันหน้าไป หย่อนเข้าไปอีกนิดนึง แตกหนึ่งครับ นี่อุ้ยยังมีกระสุนอยู่ยังยิงกระสุนได้อยู่โอ้ยโดนสาดกระสุนเข้ามานะครับ อัดเข้าไปลำที่สองแตกสองครับ ยิงเข้าไปบนเนินเขาพัวนี่หูยแล้วก็ลำนี้นี่แน่แตกสามเรียบร้อย <laughs> เป็นไงหมดยังหมดยังคู่ต่อสู้ยังมีอีกไหมโอ้โหนี่นะฮะเดี๋ยวมุดเข้าไปอ้าวยิงใส่หอคอยนี่อุ้ยหอคอยมีจรวดด้วยนะครับ อัดเข้าไปเลยเฮ้ย นี่เฮ้ยคู่ต่อสู้เรายังยิงอยู่เพื่อนเพื่อนเราข้างหลังยังยิงอยู่แสดงว่ายังมีคู่ต่อสู้เหลืออยู่นะครับ หาก่อนหาก่อนอยู่ไหน แล้วอันนี้มันจะออกมานอกละรถถังทำไมเนี่ยอ๋อมาบัญชาการ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกโดนกระสุนสวนเข้ามานะฮะอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอยู่นี่ลำนึงมันอยู่ในหมอกควันยิงเข้าไปอุ้ย reload อยู่โอ้โหเกือบไม่ทันครับ reload ครับโอ้โหอัดเข้าไปนี่แน่นี่แน่หืมซัดเข้าไปเลยนะฮะเต็มเหนียวเต็มเหนียว หมดหรือยังอุ้ยยังมีคนยิงเข้ามาอยู่อยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแดงๆแวบๆเห็นแดงๆแวบๆอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอครับเมาครับตอนนี้เมา <laughs> ยิงไม่ถูกครับเฮ้ยอยู่ไหนอะหาไม่เจออยู่ไหนอะ เอาไปตามกระสุนเพื่อนแล้วกันเพื่อนยิงไปทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอออยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นครับ โอ้โหโดนระเบิดมืดมิดสนิทนานเลย
Technology moved faster than you could think how to use it. Yours, theirs, it didn't matter.
มาฉาก ตูนิเซียเลยดีกว่าครับนี่อันนี้เป็น บรรยากาศตอนกลาง
This war would prove that from ocean bed to mountaintop,
วันนะครับแล้วก็มีต้นไม้มีรายละเอียดของกราฟิกละเอียด มาก
the greatest killing machine
นี่คือกราฟิกระดับ ดีที่สุดแล้วนะครับแบบ
is man.
ultra เลยนะครับดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะฉากนี้เราจะเป็น sniper นะครับสวมบท sniper ลอบยิงเขานะครับเดี๋ยวโหลดกระสุนกันให้เต็มที่อ่ะเริ่มเลยสอยสอยทีละคน นี่ไปแล้วหนึ่งครับแน่มาครับโอ้โหนี่เป็นไงฮะนี่ยิงไปยิงกันเข้าไปนะฮะแผนกพยาบาลเมดง medic อะไรเราเอาหมดนะครับเราไม่มีศีลธรรมนะครับเราฆ่าไม่เหลือเลย <laughs> นะฮะช่วยกันสอยกับเพื่อนสองคนนะครับอ่ะโหลดเสร็จแล้วกดเข้าไปโอ้โหไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่วืดครับวืดครับเมื่อกี้โอ้โหว้าวอีกแล้วครับโอ้โห ต้องเล็งไม่ค่อยแม่นครับขออภัยนะนี่แน่นั่งนิ่งๆอย่างนี้ไม่รอดนะฮะถ้าเดินเราอาจจะพลาดนิดนึงหมดหรือยังหมดหรือยังยังมีอยู่อีกไหมเฮ้ยเหมือนเห็นบนสะพานเดี๋ยวโหลดกระสุนก่อนบนสะพานมีอยู่ สามสี่ คน กดกดเข้าไปกดเข้าโอ้กดเข้าไปโอ้โห ในระหว่างที่เล่นนะครับอุณหภูมิหรือว่าเสียงพัดลมของตัวเครื่อง ASUS ROG Strix Scar 17 ตัวนี้นะครับชิลมากเพราะว่าเขามี อาร์ โอ จี Intelligent Cooling นะนะครับยิ่ง ซี พี ยู ในเครื่องนี้เขาใช้ Liquid Metal Compound ด้วยนะครับเป็นแบบ Conductonaut Extreme เลยนะครับซึ่งเป็น Liquid Metal Compound เกรดสูงช่วยเรื่องระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับแล้วตัวซอฟต์แวร์ Armoury Class เนี่ยก็ทำให้เราสามารถปรับแต่งเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับได้ดีมากๆมี ศูนย์ ดี บี Ambient Cooling นะครับก็คือถ้าเราอยากจะให้เงียบนะครับเขาก็จะลดรอบความเร็วของพัดลมลงทำให้เสียงพัดลมเนี่ยเบาลงมากๆเล่นเกมได้แบบสบายๆเลย ต่ออีกสักหนึ่งเกมครับไปเล่นเกม Valorant กันดีกว่าอ่านี่อันดับแรกมา Setting ก่อนเลยนะครับ Valorant นี่กินสเปคเครื่องไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มันเป็นเกมที่มีฉากแสงสีเสียงที่หวือหวามากๆก็เลือกความละเอียดเป็นสูงสุดเลยนะครับ ทู เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็เราก็จะมาดูกันที่ Graphic Quality นะฮะอยู่ไหนล่ะอ๋ออ๋ออยู่ด้านบนด้านบนโอเคนี่นะฮะ Graphic Quality นะครับก็ปรับเป็น High แล้วกันทุกอย่างเป็น High เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาลองเข้าเกมดูนะครับ Valorant นี่ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วก็ฝีมือน่าจะแย่มากๆแต่เราลองไปดูภาพในเกมกันเป็นบรรยากาศแล้วกันนะฮะแต่เกมนี้รับรองเลยนะเพราะว่าตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ยเสียงพัดลมระบายความร้อนเนี่ยวุบลงไปเลยคือกินกำลังเครื่องน้อยมากแล้วเครื่องก็ไม่ต้องระบายความร้อนเยอะด้วยนะครับเงียบลงไปเยอะเลยอ่ะไปดูครับ ไปเริ่มแล้วครับลุยนี่ตามเพื่อนไปก่อนนะครับเราไม่ค่อยเก่งเราตามเพื่อนไปเราอย่าพี่ผาม <laughs> ศัตรูมาแล้วโอ้โหเพื่อนตายก่อนแล้วครับนี่นี่โอ้โหมันหลบอยู่หลังกล่องนั่นครับเราตามไปตามไปเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เฮ้ยดูไอ้นี่มันเบ่งพลังอะไรอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยมันมาแล้วตัวอะไรไม่รู้ดำๆแดงๆอุ้ยมืดมิดเลยอุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยครับโอ้เรียบร้อยครับตายครับตายโอ้โหไอ้ตัวดำๆเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ดีๆโผล่มาแล้วเราก็ตายเลย <laughs> มันคือตัวอะไรกันเนี่ยโอ้ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ลองดูสิลองหวดกับมันดูอีกสักทีหนึ่งนะฮะไปไปตามเพื่อนไป นะฮะทั้งเพื่อนและเราตอนนี้ดูอเนจอนาถมากนะครับ frame rate ตอนนี้โอ้โหทะลุไปสามร้อยกว่าๆเลยเหลือเฟือมากๆ Valorant นะฮะแล้วก็ ซี พี ยู วิ่งอยู่แค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับสามสิบต้นๆด้วยนะฮะอุณหภูมิเราเล่นมาสามเกมติดแล้วนะตอนนี้ก็เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ก็ยังถือว่าสบายๆอยู่นะครับแต่ frame rate นี่เหลือเฟือจริงๆนะฮะสามร้อยกว่าๆเลยนะครับเรียกว่าท่วมท้นมาอีกแล้วไอ้ตัวดำๆแดงๆมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว นี่ไงมันโอ้ยแล้วพอมันเข้ามาใกล้ๆเรานะมันจะสร้างไอ้วงกลมโดมๆแล้วเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตายครับนี่เฮ้ยมันยังอยู่ยังอยู่มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันสร้างเป็นกลมๆแบบนี้ นี่เฮ้ยหนีก่อนนี้โอ้ยโอ้โหโดนยิงครับเรียบร้อยสำหรับ Valorant นะฮะอือหือ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ ASUS อาร์ โอ จี นะครับนั่นก็คือ Keystone ทู ครับเป็นแท่งเล็กๆที่อยู่ข้างๆเครื่องแบบนี้นะครับเคยพูดไปหลายครั้งแล้วตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถเซต Shadow Drive เพื่อซ่อนของที่เราต้องการซ่อนเอาไว้แล้วไม่ให้คนอื่นมาเห็นนะครับแล้วก็ยังเก็บค่า setting ทั้งหมดในเครื่องเราเวลาเราไปเจอเครื่อง อาร์ โอ จี เครื่องอื่นเราสามารถเอา Keystone ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็กลายเป็น setting เราเลยเหมาะสำหรับนักกีฬา e-sport มากๆนะครับคุณไปเจอเครื่องแข่งเนี่ยคุณโหลดเอาตัว Keystone เข้าไปปุ้งปุ๊บเปิด setting คุณมาพร้อมแข่งเลยสุดยอดมากๆ เป็นยังไงบ้างครับ ASUS ROG Strix Scar สิบเจ็ด สุดยอดพลังการประมวลผลจาก Intel Gen สิบสอง โอ้โห จะเล่นเกมทั้งทีต้องใช้ชิปเซ็ต Intel Gen สิบสอง และต้อง Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช แบบนี้ด้วยถึงจะสุด โอ้โห สุดยอดเลย ASUS ROG Strix Scar สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะมากกับคนที่เป็นเกมเมอร์ระดับเทพนะครับ ระดับมือโปร ระดับมืออาชีพอย่างแท้จริง หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada เจ ดี Central ซื้อแล้วสบายใจเพราะว่าเขามีบริการหลังการขายนะครับ ดูแลกันเป็นแบบพิเศษจริงๆ กับ ASUS Exclusive Care นะครับ มีประกัน On-Site Service นะครับ ส่งช่างไปซ่อมถึงที่ สาม ปีเต็ม และยังมี International Warranty นะครับ ถ้าคุณเดินทางไปต่างประเทศ เอาไปใช้งานต่างประเทศ ไปเสียที่ไหนก็ตาม ส่งศูนย์ซ่อมของ ASUS ได้ ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วโลก และยังมีประกันอุบัติเหตุนะครับ Perfect Warranty ให้อีก หนึ่ง ปี เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องนี้ก็ตาม ASUS รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Perfect Warranty เนี่ยสามารถซื้อเพิ่มในปีที่ สอง ได้ด้วยนะ ผ่านทางแอป My ASUS นะครับ ราคาไม่แพงเลย ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมในระดับสุดๆ ท็อปๆ แบบนี้จริงๆนะครับ เลือก Intel Core Gen สิบสอง